เก็บไว้เป็นที่ระลึกจ้า โอเคจ้า ดูนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พาเข้าป่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเจอเห็ด Lion Mane ใช่ไหม วันนี้ก็เลยพามาส่องตรงที่เราเคยเก็บนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้เดินมาถึงปุ๊บ ปีที่แล้วเดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่า ปีที่แล้วเราเห็น 4-5 ดอก แต่เราเก็บไปแค่2ดอก แล้วนอกนั้นมีคนเก็บไปค่ะ เรากลับมาแล้วหาย วันนี้เรากลับมาดู เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเจอที่อื่น ที่เราเคยเห็นเหมือนกัน เราเจอก่อน เราไม่มาทางนี้ เพราะว่ามันมืดก่อน เราก็เลยมาวันนี้ค่ะ
จ้าพี่น้องจ้า
ไป
นู่นนู่นนู่น โอ้ย มีแค่นี้เองจ้ะ มีแค่ข้างบนกับตรงนี้เองเนี่ย แต่มีดอกเล็กๆ แต่ไม่รู้จะโตหรือเปล่า แต่เนี่ย ดูดิ เขามีหนึ่ง สอง สาม เล็กๆติดกันเลย เดี๋ยวเราเก็บกันเลยเนาะ เก็บเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เอาเลย เมื่อวาน เอ้ย ปีที่แล้ว เมื่อวานว่าซั่นว่า ปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้ว ไว้ส่ำนี้แหละ บ่เหลือจ้ะ นี่ อันนี้เด็ดแล้ว คือความสวย สวยเลิศ เลิศมากค่ะ ดู ดูค่ะ โอ้ย อันนี้ก็ใหญ่แล้วเด้เนี่ย ตุ๊ปุอยู่ตรงนี้ เพราะว่าขนเพิ่นฟูแล้ว เห็ดอันนี้เพิ่นจะเป็นขนจังซี่ล่ะค่ะ เห็ดตัวนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ มีประโยชน์ทางสมองค่ะ บำรุงสมองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เสิร์ชหาคุณประโยชน์ของเขาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันเว้าละเอียดบ่ได้ค่ะ ในเพจค่ะ โอเคจ้า ดูนี่ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวมันทับกันมันจะบ่สวยจ้ะ เมื่อวานเอาไปบ่ได้ใส่ บ่ได้เอาของมาใส่ เมื่อวานนั่นก็หลายมื้อที่แล้วอะแหละ เพราะว่าคลิปอาจจะบ่ได้ลงต่อเนื่องกัน ถ้าทับกันหลายมันจะเสียค่ะพี่น้อง ไปแยกถุง โอเคจ้า โอ้โห เห็ดนี้แพงมากเลยเด้อ สิบอกให้ นึงอะ ย่างมาฮอดนี่เจออีกอันนึงจ้ะพี่น้องจ้า สตาร์นี่ก็หันวอกแวกวอกแวกอยู่พี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่จ้า เพิ่นยังเล็กอยู่เลย ดู ยังเล็กมากๆเลยจ้ะ ดูดิ โอ้ย สวยงามมากจ้ะ ยังดูค่ะพี่น้องจ้า ดอกเล็กๆอยู่เลย ยังแน่นอยู่จ้ะ เพิ่นใหญ่ได้อีก เดี๋ยวจะลองทิ้งไว้ ถ้าแม่นว่าเหลือก็คือเป็นโชคของเฮา ถ้าแม่นบ่เหลือก็คือว่าเป็นของเพิ่น แค่นั้นแหละเนาะพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึกจ้า จ้า จะให้เบิ่งหยัง ตรงนี้ และก็นี่ค่ะ นี่ ตรงไม้เพิ่นหักก็เอะใจเลยหันมาเบิ่งอีก โอ้โหย พี่น้อง ไม่ธรรมดาเด้อ เนี่ย อยู่ใน เนี่ย ซอกไม้แตก ไม้หักแม่นปะ พุ้น นี่คือมาฮอดพุ้นนะ มันออกอยู่ข้างในพี่น้องจ้า มันออกอยู่ในไม้เลยจ้ะ <laughs> โอ้โห เธอ คือแบบ เธออยากออกขนาดนั้นเลยเหรอ ดูค่ะ พี่น้องแนมบ่เห็นหรอกค่ะ มันมืด โอ้โห อย่า เห็นแต่เปลือกไม้ค่ะ เห็นปะ โอ้โห สุดยอดมากอะ
ไว้อีกวัน มาเจอตั้งแต่วันอะไรอะ มาเจอวันจันทร์ วันนี้วันศุกร์หายไปแล้วจ้ะ มีคนมาเก็บเอา เห็นคนเดินอยู่คนหนึ่ง นี่ค่ะ เพิ่นเกิดอยู่ข้างในก็มีพี่น้อง ตาสะออนคัก โอ้ย พี่น้องจ้ะ เพิ่นก็อยากเกิดเบิ่งติล่ะ เกิดอยู่ข้างในนี่ ดูค่ะนี่ คักขนาดเลย นั่น ลามไปฮอดพี้ละ มีคนเก็บไปแล้วจ้า